วินซ์ พาพาลีชายที่ชีวิตอยู่ในช่วงที่ตกต่ำ ภรรยาทิ้ง หนำซ้ำยังตกงาน ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จนถึงขีดสุดของอเมริกา แต่เหมือนพระเจ้าจะเห็นใจ เขาได้รับโอกาสให้เข้าคัดตัวเป็นนักกีฬาอาชีพ ทว่าเส้นทางสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องทุ่มเททั้งหยาดเหงื่อและแรงใจเพื่อที่จะได้มา BergBANStudio ขอนำทุกคนไปรับชม Invincible สู้หมดใจเกมนี้ไม่มีแพ้ หนังได้เริ่มในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นช่วงที่เศรษฐกิจของอเมริกากำลังตกต่ำ รวมถึงเมืองฟิลาเดลเฟีย โรงงานต่างปิดตัวลงหรือลดค่าจ้างพนักงาน ขณะที่ชนชั้นแรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำ สิ่งเดียวที่พอจะมอบความหวังและความสุขให้กับพวกเขาได้ก็คือ ทีมอเมริกันฟุตบอลทีมรักของพวกเขา ทีมฟิลาเดลเฟียอีเกิล แต่ดูเหมือนพระเจ้าจะไม่เข้าข้างชาวเมืองฟิลาเดลเฟียเช่นเดียวกันกับในวันนี้ ทีมอีเกิลปิดฉากฤดูกาลด้วยการพ่ายแพ้ โดยมีกองเชียร์ที่กลับบ้านด้วยความผิดหวัง รวมถึงเขาคนนี้ วินซ์ พับเพอรี่ พระเอกของเรานั่นเองครับ เขาเป็นชายหนุ่มท้องถิ่นและเป็นแฟนตัวยงของอีเกิลมาตั้งแต่จำความได้ หนังได้ตัดมาที่ หก เดือนหลังจากนั้นครับ มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลของมือสมัครเล่นข้างถนน พระเอกได้เดินทางมาถึงพอดี พวกเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในสนาม ต่างก็ดีใจที่จะได้เขามาช่วยแก้สถานการณ์ ดูเหมือนว่าในสนามตอนนี้ พระเอกเป็นคนที่มีทั้งความเร็วและทักษะที่มากที่สุด และเขาก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆผิดหวังครับ เขาพาทีมคว้าชัยชนะมาได้ จากนั้นพระเอกก็ได้กลับบ้าน โดยที่บ้านมีภรรยาของเขารออยู่ ภรรยาได้ต่อว่าเขายกใหญ่ เรื่องที่เขาไปเล่นอเมริกันฟุตบอล แทนที่จะเอาเวลาไปหาเงิน การที่เขาได้เป็นอาจารย์สอนสัปดาห์ละสองวัน และตอนกลางคืนทำงานในบาร์ มันไม่มั่นคง คำพูดเหล่านั้นทำให้พระเอกนอนไม่หลับเลยครับในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้ไปที่โรงเรียนเพื่อที่จะสอนหนังสือ แต่ว่าเมื่อเปิดประตูห้องเรียนเข้าไป ก็พบว่ามีอาจารย์อีกคนสอนอยู่ ขณะเดียวกันอาจารย์ใหญ่ก็เรียกตัวเขาเข้าพบ และแจ้งว่าเขาถูกให้ออกเนื่องจากทางโรงเรียนต้องการลดค่าใช้จ่าย ภาพตัดมาที่ในเย็นวันนั้น ที่งานแถลงข่าวของทีมอีเกิล นิกส์บอมเบล โค้ชคนใหม่ของทีม ทั้งชีวิตของเขายังไม่เคยคุมทีมในระดับ เอ็น เอฟ แอล ลีกสูงสุดของประเทศ ถูกแต่งตั้งให้มารับเผือกร้อนในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันณบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ครับ ลูกค้าในร้านก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็พวกเพื่อนๆของเขานั่นเอง พวกเขากำลังดูการแถลงข่าวอยู่ และโค้ชคนใหม่ของทีมอีเกิลได้เผยว่า เขาจะเปิดคัดตัวนักกีฬา และทุกคนในเมืองฟิลาเดลเฟียมีสิทธิ์เข้าร่วมการคัดตัวในครั้งนี้ พวกเพื่อนๆของพระเอกต่างเชียร์ให้พระเอกเข้าคัดตัวในครั้งนี้ครับ แต่พระเอกยังไม่ได้รับปากอะไรครับ หลังจากเลิกงานพระเอกได้กลับบ้านทว่าตอนนี้ภรรยาของเขาได้ขนข้าวของออกไปจนหมด อีกทั้งยังทิ้งข้อความไว้ด้วยว่า แกไม่มีวันรวย แกไม่มีวันประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่น่าหดหู่สำหรับพระเอกมากเลยครับ ในวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปทำงานที่บาร์อีกเช่นเคยครับทว่าวันนี้มีสาวสวยมาช่วยงานที่ร้านด้วยครับ เธอก็คือเจเน็ต ญาติของแม็กซี่เจ้าของร้าน หรือว่านางเอกของเรานั่นเองครับ เธอเพิ่งย้ายมาจากนิวยอร์กและเป็นแฟนบอลของทีมนิวยอร์กไจแอนท์เธอเยาะเย้ยถากถามว่าทีมใจแอนเจ๋งกว่าทีมอีเกิลขนาดไหน นั่นทำให้พวกเพื่อนๆของพระเอกเชียร์ให้พระเอกว่าจะยอมไปคัดตัวได้หรือยัง มีคนมาเยาะเย้ยถึงขนาดนี้ทว่าจอนนี่เพื่อนอีกคนหนึ่งของพระเอกกลับพูดจากวนอารมณ์ครับว่าจะกลัวอะไรเล่า เมียก็ทิ้งไปแล้ว นั่นทำให้พระเอกหัวเสียเป็นอย่างมากครับ แต่เพื่อนๆก็ได้ห้ามเขาไว้ พร้อมให้เหตุผลว่าอย่าไปถือสาจอนนี่เลย คนมันตกงานอารมณ์ก็ฉุนเฉียวเป็นธรรมดาละหลังจากเลิกงานพระเอกได้ไปที่บ้านพ่อของเขา เขาได้เล่าเรื่องที่ภรรยาเขาทิ้งไป และยังขอยืมเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านอีกด้วยครับ พ่อของเขาก็ยินดีช่วยครับ แต่มีเรื่องที่พ่อของเขายังเป็นห่วงเขาอยู่ ก็คือเรื่องการคัดตัว พ่อของพระเอกไม่อยากจะให้พระเอกไปคัดตัว เนื่องจากว่าช่วงนี้พระเอกผิดหวังมามากพอแล้ว และไม่อยากให้การคัดตัวทำให้ลูกชายผิดหวังซ้ำอีก ในเช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้จะมีการเปิดคัดตัวของทีมอีเกิล มีชาวเมืองหลั่งไหลกันมาคัดตัวอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มหรือแก่ การคัดตัวก็มีการทดสอบกันหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งจับความเร็ว การทดสอบความแข็งแรง หรือว่าจะเป็นการรับลูก แต่อย่างว่าละครับ ฝีมือระดับมือสมัครเล่น ทำให้การคัดตัวในวันนี้ดูเละเทะไปเลยครับ ที่จุดทดสอบการวิ่งก็ยังไม่มีใครที่จะเข้าตาโค้ชเลยสักคน จนกระทั่งมาถึงคิวของผู้ชายคนนี้ ก็คือวินซ์ พับเพอรี่ พระเอกของเรานั่นเองครับ พระเอกวิ่งได้เร็วจนเข้าตาโค้ช โค้ชก็เลยสั่งให้เขาไปทดสอบรับบอลอีกทีนึง พระเอกก็ไม่ทำให้โค้ชผิดหวังครับ ไม่ว่าจะขว้างบอลมายังไงเขาก็สามารถที่จะรับได้ทุกลูก เมื่อการคัดตัวสิ้นสุดลง พระเอกได้ออกจากสนามตรงดิ่งไปที่รถของเขาทันทีครับทว่ารถของเขามันทั้งเก่าและก็สตาร์ทไม่ติด ในจังหวะที่พระเอกกำลังเปิดฝากระโปรงรถเช็คดูอยู่นั้น โค้ชก็ได้เดินเข้ามาทักทายเขา และได้บอกว่าเขาเนี่ยวิ่งได้เข้าตามาก วิ่งเร็วยิ่งกว่ารถของเขาซะอีก คุยกันไปได้สักพักครับ โค้ชจึงได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยไม่เคยเล่นทีมมหาลัยมาก่อนเลยและอายุอานามก็ปาเข้าไป สามสิบ ปีแล้ว และในคืนนั้น พระเอกก็ได้ไปทำงานที่บาร์อีกเช่นเคยครับ เพื่อนๆของเขาก็ได้ถามเขาว่าเขาปล่อยโอกาสที่จะเข้าทีมอีเกิลหลุดมือไปแล้วใช่ไหม พระเอกก็ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยครับ ขณะนั้นเองโทรทัศน์ก็ได้ออกข่าวว่าในการคัดตัวครั้งนี้โค้ชนิกบอมเบลได้เรียกตัวมาแค่คนเดียว เขาก็คือวินซ์ พัฟเฟอรี่พระเอกของเรานั่นเองครับ พวกเพื่อนๆของพระเอกเซอร์ไพรส์และดีใจกันยกใหญ่ และเจ้าของร้านก็ได้ขอให้ทุกคนดื่มให้กับพระเอกครับผู้ที่อีกสองวันจะได้ลงไปเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่านักกีฬาทีมรักของพวกเขา และในเช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกได้ออกมาวิ่งเพื่อที่จะฟิตร่างกาย เมื่อเขาวิ่งเสร็จด้วยอาการเหนื่อยหอบ และเปิดประตูเข้าไปในบ้านที่มีสภาพยับเยินจากการระบายอารมณ์หลังจากที่ภรรยาของเขาทิ้งไป เมื่อพระเอกคิดได้ว่าเขาจะเป็นไอ้ขี้แพ้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เขาจึงได้ออกวิ่งไปอีกรอบครับ และแล้ววันที่พระเอกต้องไปเข้าค่ายเก็บตัวนักกีฬาก็มาถึง เขามีเวลาสองวันในการพิสูจน์ตัวเองว่ามีดีพอสำหรับทีมอีเกิลเมื่อพระเอกมาถึงคนดูแลสนามก็ได้พาเขาไปที่ห้องแต่งตัว เขารู้สึกแทบจะไม่อยากเชื่อเลยครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาในห้องแต่งตัวของทีมรักของเขา เมื่อเขาเดินมาถึงล็อกเกอร์ที่มีชื่อของเขาติดอยู่ พระเอกได้ทักท้วงกับผู้ดูแลสนาม ว่าชื่อของเขานั้นสะกดผิด ทว่าคำตอบที่ได้จากผู้ดูแลสนามก็คือ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ให้ติดทีมซะก่อนเถอะค่อยมาว่ากัน แม่มันเป็นคำพูดที่บาดหัวใจของพระเอกเหลือเกินครับเมื่อถึงเวลาซ้อมในวันแรกนั้นดูเหมือนพระเอกจะโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีครับ จนบรรดาผู้เล่นเก่าๆเกิดหมั่นไส้เขา และหลังจากซ้อมก็ได้มาหาเรื่องพระเอกในห้องแต่งตัวครับ ดูเหมือนว่าพระเอกในตอนนี้จะเป็นแกะดำของทีมไปแล้วครับ จากนั้นพระเอกก็เข้าห้องพักได้พบว่ามีคนส่งของมาให้ มันก็คือเสื้อของทีมนิวยอร์กไจแอนท์จะเป็นใครกันล่ะครับ ก็นางเอกของเรานั่นเอง พระเอกได้โทรกลับไปหานางเอก และก็ได้ชวนเธอไปดินเนอร์ นางเอกก็ได้ตอบตกลงไปครับในวันถัดมาการซ้อมก็ดำเนินไปอย่างเช่นเคยครับ พระเอกยังคงเป็นที่รังเกียจของเหล่าบรรดาผู้เล่น และในการซ้อมดวลแท็กเกิล พระเอกได้โดนผลักร่วงลงไปกลิ้งกับพื้น และยังโดนพูดจาดูถูกอีกครับ มันทำให้พระเอกฟิวส์ขาดจนลุกขึ้นจะไปเอาเรื่องคืน นั่นยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับเหล่าบรรดาผู้เล่นแย่ลงไปใหญ่ครับ และในคืนนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปดินเนอร์ จากการพูดคุยจึงได้รู้ว่านางเอกเนี่ยเคยมีแฟนอยู่แล้วที่นิวยอร์กแต่เธอโดนหลอก เธอเลยหนีมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ฟิลาเดลเฟีย หนังได้ตัดไปที่การประชุมของโค้ชเพื่อที่จะคัดตัวผู้เล่นออกในรอบแรก เมื่อได้ข้อสรุปผู้ช่วยของโค้ชก็ได้ไปแจ้งข่าวร้ายกับเหล่าผู้เล่นที่โดนคัดออก พระเอกของเราก็นั่งรออยู่ในห้อง เพราะเขาคิดว่าเขาคงจะต้องถูกคัดออกแน่ๆ ทว่าก็ไม่มีเสียงเคาะประตูห้องเขาครับ นั่นแปลว่าพระเอกได้ผ่านรอบแรกไปครับและในการซ้อมวันถัดมาช่วงที่ฝึกวิ่งเร็วนั้น พระเอกได้แข่งกับนักกีฬาผิวสี ผู้ที่เคยดูถูกเขา พระเอกสู้พวกนั้นไม่ได้เลยครับ และก็โดนคำพูดถากถางไปตามระเบียบครับ พระเอกจึงได้ไปที่ห้องแต่งตัว เขาเปลี่ยนใส่เครื่องป้องกันร่างกายแบบที่ควอเตอร์แบ็กใส่ ซึ่งมันมีน้ำหนักที่เบากว่า มันจะทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้น ทว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการป้องกันที่ต่ำเช่นกัน คนดูแลสนามมาทักท้วงเขา และเตือนว่าเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บได้แต่ทว่าพระเอกตอบย้อนกลับไปว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ให้ติดทีมซะก่อนเถอะค่อยว่ากัน เมื่อลงสนามก็เป็นไปตามคาดครับ เขาสามารถวิ่งเอาชนะผู้เล่นอีกสองคนได้ สองคนนั้นถึงกับแปลกใจกันเลยทีเดียวครับ หลังจากการซ้อมดำเนินต่อไป พระเอกโดนชนหลายต่อหลายครั้ง ด้วยชุดป้องกันที่เปราะบางแบบนั้น มันเลยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บครับ หลังจากการซ้อมเมื่อทุกคนได้กลับหมดแล้ว พระเอกได้แอบเข้าไปในห้องพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขาทว่าโค้ชนิกบอมเบลได้เข้ามาเจอพอดี แต่โค้ชก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ ภาพตัดไปที่พระเอกกับนางเอกได้ไปดินเนอร์กันอีกเช่นเคย พระเอกได้เผยว่าในตอนนี้เขาควรเทใจให้กับการซ้อม ไม่ควรที่จะวอกแวกไปกับเรื่องอื่น และนั่นทำให้นางเอกหัวเสียเป็นอย่างมากครับ ก็เล่นมาบอกว่าเธอเป็นเรื่องอื่นสำหรับพระเอก นางเอกเนี่ยงอนเดินหนีไปเลยครับ เมื่อกลับถึงห้องพัก พระเอกพบว่าวันนี้เขามีรูเมทคนใหม่ นั่นก็คือแฟรงค์ผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ของทีม ในคืนนั้นแฟรงค์ได้บอกเทคนิคในการดวล tackle ให้กับพระเอกครับ และได้เผยว่าเขาเบื่อแล้วที่เห็นพระเอกโดนเหล่าผู้เล่นลุมกินโต๊ะ และในการซ้อมวันถัดมาเพื่อที่จะคัดเลือกผู้เล่นอีกห้าคน โค้ชได้วางโปรแกรมซ้อมที่หนักมากเลยครับ ผู้ช่วยของเขาได้เตือนโค้ชว่าก่อนจะได้อีกห้าคนนั้น ผู้เล่นตัวจริง สี่สิบ คนแรกจะตายเสียก่อน แต่โค้ชก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ เหมือนเขาต้องการผู้เล่นที่มีใจสู้ ในวันนั้นก็มีการดวล tackle อีกแล้วครับ พระเอกของเราก็ได้ดวล tackle อีกเช่นเคย พระเอกได้ใช้เทคนิคที่แฟรงค์ได้แนะนำเอาชนะไปได้ถึงสองครั้ง เพื่อนในทีมแปลกใจกันเป็นอย่างมากครับ ที่พระเอกสามารถเอาชนะได้ ดูเหมือนว่าในทีมตอนนี้เริ่มมีคนเห็นในความใจสู้ของพระเอกแล้วครับ หนังได้ตัดไปที่การอุ่นเครื่องของทีมอีเกิล พระเอกยังไม่มีชื่อติดในทีม เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่สำหรับทีมและโค้ชนิกบอมเบล พวกเขาอุ่นเครื่องไปทั้งหมด หก นัด แพ้ทั้ง หก นัดเลยครับ หลังจากนั้นพระเอกได้ไปหาพ่อที่บ้าน เขาได้เผยว่าไม่ช้าก็เร็ว เขาคงได้ถูกเขี่ยออกจากทีม เขาจะกลับไปทำงานที่บาร์ พ่อของเขาจึงได้เล่าให้เขาฟังว่าหากชีวิตยังไม่ถึงที่สุด จงอย่าเพิ่งสิ้นหวัง นี่เป็นคำพูดที่พ่อได้สอนลูกชายครับ หนังได้ตัดไปที่การประชุมคัดเลือกตัวผู้เล่นรอบสุดท้าย ยังขาดอีกหนึ่งตำแหน่ง มีให้พวกเขาเลือกระหว่างแซมสันกับพระเอก บรรดาผู้ช่วยโค้ชต่างพากันเลือกแซมสันหมดเลยครับ และหลังจากประชุมเสร็จ ครอบครัวของนิชบอมเบลก็ได้มาหาเขาถึงที่ทำงาน เขาได้บ่นให้ภรรยาฟังในเรื่องหนักใจในการคัดตัวผู้เล่นคนสุดท้าย เขาบอกว่าเขาจะไม่เลือกพระเอก เพราะผู้ช่วยของเขาต่างเลือกอีกคนภรรยาได้เตือนสติเขาครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเขาบอกว่าพระเอกมีหัวใจที่เป็นนักสู้ และเขาเป็นหัวหน้าโค้ชเขามีสิทธิ์เลือกเอง ในวันถัดมาเหล่าบรรดานักกีฬาต่างพูดกันครับว่าได้ผู้เล่นครบทีมแล้ว ใจของพระเอกตอนนี้ตกไปอยู่ตาตุ่มเลยครับ และแล้วผู้ช่วยโค้ชก็ได้เรียกพระเอกเข้าไปพบกับนิชบอมเบล หลังจากการพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ พระเอกได้กล่าวขอบคุณที่ให้เขาอยู่มาจนถึงป่านนี้ทว่าโค้ชกลับบอกว่างั้นก็อยู่ต่ออีก สามสี่ เดือนสิ นั่นแปลว่าพระเอกได้ติดทีมเข้าร่วมการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วครับหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปแจ้งข่าวดีกับพวกเพื่อนๆของเขา และก็ได้มีการฉลองที่บาร์ประจำของพวกเขาครับ ในที่สุดก็ถึงการแข่งขันนัดแรก เป็นการพบกันระหว่างอีเกิลปะทะคาวบอย พระเอกตื่นเต้นมากจนต้องเข้าไปอ้วกในห้องน้ำ ขณะที่เขากำลังออกมาล้างหน้าล้างตาอยู่นั้น ปรากฏว่าคนที่อ้วกอยู่ห้องข้างๆของเขา นั่นก็คือนิกบอมเบลนั่นเองครับ เขาคงจะตื่นเต้นกับ เอ็น เอฟ แอล นัดแรกเหมือนพระเอกครับ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นเป็นฝ่ายคาวบอยที่จะได้บุกก่อน พระเอกวิ่งตรงไปยังผู้เล่นที่กำลังพาบอลขึ้นมา ขณะที่เขาเหลือเพียงไม่กี่ก้าวที่จะถึงตัวผู้เล่น พระเอกกลับขาตายขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ เป็นผลทำให้เขาโดนกระแทกร่วงลงไปกลิ้งกับพื้น เกมการแข่งขันดำเนินต่อไป เป็นฝ่ายคาวบอยที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ วันนี้เป็นวันแย่ๆของทีมอีเกิลอีกวัน รวมถึงพระเอกของเราด้วยครับ ตามสำนักข่าวต่างออกข่าวถึงความไม่เชื่อมั่นในการตัดสินใจของโค้ชที่เลือกตัวพระเอกมาติดทีม บางสำนักข่าวก็บอกว่าทีมนี้ต้องการนักอเมริกันฟุตบอล ไม่ใช่บาร์เทนเดอร์อายุ สามสิบ หลังจากการแข่งขันในนัดแรก พระเอกได้ไปขอโทษแล้วก็ง้อนางเอกถึงที่บ้านครับ ทว่านางเอกยังใจแข็งไม่ยอมยกโทษให้ เป็นผลให้การซ้อมตลอดสัปดาห์นั้น พระเอกไม่มีสมาธิเลยครับ จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่งเขาใช้เวลาหลังการซ้อมออกไปขับรถเล่น เขาได้เห็นเด็กที่กำลังเล่นอเมริกันฟุตบอล โดยมีคนหนึ่งใส่เสื้อเบอร์ แปดสิบสาม ซึ่งเป็นเบอร์เสื้อของพระเอกครับ ในจังหวะนั้นพระเอกคงจะเป็นปลื้มน่าดูนะครับ เมื่อถึงสนามบอลข้างทางที่มีพวกเพื่อนๆของเขากำลังเล่นอยู่ เพื่อนคนหนึ่งได้มาขอให้พระเอกลงไปเล่นช่วย เพราะว่าทีมกำลังจะแพ้ พระเอกได้ปฏิเสธไปครับ เนื่องจากเขาต้องลงแข่งให้อีเกิลในสุดสัปดาห์นี้ ขณะที่ฝนเริ่มตกลงมา พระเอกได้ลงจากรถและได้ไปเล่นช่วยเพื่อนๆของเขา ดูสีหน้าและแววตาพระเอกดูมีความสุขมากเลยครับ คงจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเก่าที่แสนจะอบอุ่น หลังจากเล่นเสร็จพวกเพื่อนๆได้ขอร้องเขาว่า ถึงจะเป็นนัดสุดท้ายที่เขาได้เล่นให้กับอีเกิล ขอชนะให้พวกเขาสักนัดได้ไหม นั่นทำให้พระเอกยิ้มออกมาแล้วก็ได้รับปากพวกเพื่อนๆไปครับ หลังจากนั้นพระเอกได้กลับไปที่บ้าน ปรากฏว่ามีนางเอกนั่งรออยู่ เธอบอกว่าเรื่องที่พระเอกมาง้อเธอ เธอต้องใช้เวลาเพื่อตัดสินใจ แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อ พระเอกได้ดึงนางเอกเข้ามาจูบเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม พระเอกได้กลับมาชาร์จแบตที่บ้าน มีกำลังใจเต็มเปี่ยมสำหรับการแข่งขันในนัดหน้า หนังได้ตัดไปที่การแข่งขันระหว่างทีมอีเกิลพบกับนิวยอร์กไจแอนท์ นัดนี้พวกเพื่อนๆของพระเอกก็เข้ามารับชมด้วยครับ ในห้องแต่งตัว โค้ชนิกบอมเบลได้กล่าวกับลูกทีมว่าด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ชาวเมืองกำลังย่ำแย่ ขอชัยชนะให้กับพวกเขาสักนัด จงมอบความหวังให้กับพวกเขา นี่เป็นคำพูดปลุกใจที่ทำให้เหล่านักกีฬาลงเล่นเพื่อชาวเมืองฟิลาเดลเฟีย โดยเฉพาะพระเอกของเรา ผู้ที่เติบโตมาจากเมืองนี้ ก่อนจะลงสนาม พระเอกได้เอากระดาษข้อความของภรรยาเก่ามาอ่านครับ ข้อความที่บอกว่าแกไม่มีวันรวย แกไม่มีวันประสบความสำเร็จ และเขาก็ได้ฉีกมันทิ้งไปเสมือนว่าเขาจะก้าวข้ามคำพูดดูถูกแบบนี้ไปให้ได้เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มขึ้น พระเอกวิ่งออกไปหลบผู้เล่นของทีมไจแอนท์ได้ถึงสองคน ก่อนที่จะเข้าไป tackle ตัววิ่งของทีมไจแอนท์ได้ แม่ นัดนี้พระเอกเปิดตัวได้สวย ต่างจากนัดก่อนเลยครับท่านผู้ชม ก็มีอีกหลายต่อหลายจังหวะนะครับ ที่พระเอกทำได้ดี จนกระทั่งทีมไจแอนท์เริ่มมาปิดตายพระเอกครับ พระเอกโดนชนแล้วชนอีก ล้มลงไปกลิ้งกับพื้น แต่เขาก็กัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ จนในช่วงท้ายเกม ไจแอนท์มีคะแนนนำอีเกิลอยู่ และเป็น play สุดท้ายที่อีเกิลจะต้องเตะบอลให้ใจแอนเพื่อเปลี่ยนฝ่ายรุก นั่นแปลว่าอีเกิลจะหมดโอกาสที่จะทำแต้ม ขณะที่ชาวเมืองทุกคนกำลังจะหมดหวัง เมื่อ play นี้เริ่มขึ้น พระเอกสลัดตัวบล็อกแล้ววิ่งตรงไปที่ตัววิ่งของทีมใจแอนเขา tackle เข้าไปอย่างแรงทำให้บอลหลุดจากมือของผู้เล่นทีมใจแอนพระเอกลุกขึ้นหยิบลูกบอลแล้ววิ่งควบตรงไปที่ end zone ทันที และนั่นก็เป็น touchdown ครับ อีเกิลพลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างปาฏิหาริย์พระเอกได้มอบความสุขและความหวังให้กับชาวเมืองฟิลาเดลเฟีย ถึงมันจะเป็นเพียงความสุขเล็กน้อย แต่สำหรับชาวเมืองแล้ว มันทำให้พวกเขามีแรงลุกขึ้นสู้ชีวิตในวันต่อไป และหนังเรื่องนี้ก็สร้างจากชีวิตจริงของวินซ์ พาเพลลี่ครับ หลังจากนั้นวินซ์ได้เล่นให้กับอีเกิลอีก สาม ฤดูกาลครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังท้อแท้ในชีวิต ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบ ช่วยเผลอไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ